ข้าวโพดนอนในบ้านกับน้องนะโอเคไหมลูก ส้มจี๊ด จี๊ด ส้มจี๊ด มาเล่นกับพี่โพดไงลูกหนูจะเล่นกับพี่โพด ดูพี่โพดพี่โพดจะนอนแล้วเนี่ยพี่โพดนอนนะครับ นอนนะครับ
อยากจะฟังด้วย
หูกระดิกเลยเนี่ยฟังแม่
นอนนะครับ
ดูจี๊ดนะดูจี๊ดจี๊ด ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดอยากนอนใกล้พี่โพดเหรอ ตายแล้ว พี่โพด ดูพี่โพดพี่โพดจะหลับพี่โพดจะหลับ แม่ทำอะไรวะ แม่ทำอะไรผมเนี่ย นอนนะลูกเออ